สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ เจนรบเจนนะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะครับ ผมของลัคนาราศีธนูนะครับ ประจำเฟสสองเนาะผมเรียกเป็นเฟสสองเนาะก็คือจะเป็นไตรมาสสองเนี่ย ตั้งแต่ เดือนพฤษภาคม มิถุนายนกรกฎาคมสิงหานะครับสี่เดือนเนาะแล้วผมจะใช้ keyword เป็นไพ่ตั้งที่เราจับกันตั้งแต่เหมือนปลายปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเชื่อในการทำนายของผมเนาะซึ่ง ก่อนเข้าในการเริ่ม donate นะครับผม <laughs> ก่อนเข้าในการ ก่อนเข้าในการทำนายดวงนะครับ เจนรบก็ขออนุญาตขายของนิดนึงก็ พ่อแม่พี่น้องครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้คอยแน่นะครับ เพราะว่า คอยต้องกินต้องใช้หน่อยพ่อแม่เนาะมันจะได้เหมือนแบบมีคนเข้ามาสนับสนุนคอยเด้อนะพ่อแม่พี่น้องนะ ก็พูดพูดเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ เป็นลูกครึ่งลาวแต่ว่าพูดไม่ค่อยเป็นนะครับอ่ะ เนื่องจากผมตัดต่อไม่เป็นนะครับ ผมขออนุญาต ทิ้ง คิว อาร์ code ในการสนับสนุนช่องเจนรบเจนนะครับไว้ตรงนี้นะครับ ก็ขอฝากอ้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องราศีลัคนาราศีธนูเนาะเพราะว่าพวกคุณเป็นราศีแรกนะที่ผมทำนะ แล้วเดือนหน้าคุณได้เป็นราศีแรกต่างหากคุณมาก่อนไม่ได้อีกต่างหากนะดังนั้นก็ฝากความเมตตากรุณานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ใครที่พอเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าใครพอเหลือก็ donate ได้แต่ถ้าใครไม่พอจริงแค่ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กด retweet มันมันก็ช่วยผมมากๆแล้วอะคือคนทำงานมันต้องการ engagement จริงๆคุณช่วงนี้ผมผมแบบ น้อยมาก <laughs> แล้วผมฝากฝากไว้ตรงนี้นะครับณที่นี้นะครับผมรักทุกคนครับมา เข้าสู่ช่วงการทำนายจริงจัง serious นะครับ เริ่มแรกก่อนเนาะไพ่ keyword ที่ผมบอกนะครับว่า จับได้ไพ่อะไรบ้างอย่างแรกเนาะเป็นไพ่พระนารายณ์ทรงคุณนะครับใบนี้เจลบตีความถึงช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่เราจะต้องเหมือนมันจะมีเรื่องของลำดับชั้นเข้ามามีความอึดอัดใจในการทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย keyword คือการเลือกใช้คนให้ถูกกับงาน เลือกใช้งานให้ถูกกับคน ดูว่าใครเหมาะสมทำอะไรคือบางคนอาจจะไม่ใช่คนแย่แต่เขาแค่เป็นคนที่ที่จะทำงาน type B ไม่ได้เท่า type A นึกออกปะดังนั้นหน้าที่ของเราคือการ manage ว่าเราจะเอาใครไปตรงไหนดีแล้วทำให้ผลงานมันออกมาดีที่สุด พยายามกดข่มความรู้สึกด้านที่ไม่ดีไว้เพราะว่าช่วงนี้จะมีความรู้สึกอึดอัดในใจเกิดขึ้นปะทุในในตัวของแบบชาวลัคนาราศีธนูค่อนข้างเยอะเนาะ ในส่วนต่อมานะครับ มนัสสาเนาะ ผมมีความรู้สึกว่าคุณมีความทะเยอทะยานสี่เดือนนี้คุณมีเป้าหมายบางอย่างที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่มากแล้วอยากจะทำให้ได้จริงอยากที่จะ ไปให้ถึงตรงนั้นน่ะแล้วมันพยายามแบบใช้ทุกวิธีทางอะไรเงี้ย เรามาระวังให้ดีนะครับก่อนที่อยากให้ใครมาเคารพเราเราต้องเคารพรักตัวเองก่อนอย่าใช้วิธีการที่มันผิดๆนะทุกคนนึกออกไหมโอ้ใช้วิธีการที่มันถูกต้องเนาะสุดท้ายนะครับพาร์ตี้บุรติเนาะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่มันคือความสมหวังนะตั้งใจเช่นเดียวกันครับผมมองว่าในช่วงสี่เดือนนี้ถ้ากำลังจะพยายามทำเป้าหมายอะไรให้ไปถึงมันแบบไป finally state แบบประมาณกรกฎาคมสิงหาคมอะประสบความสำเร็จยังไงก็ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจและคาดหวังไว้นะอูเป็นไพ่ดีในการตบท้ายเนาะจากพลังงานที่ค่อนข้างมืดมนแล้วค่อยๆสว่างไสวเกิดขึ้นนะนี่คือพลังงาน keyword ของลัคนาราศีธนูในช่วงสี่เดือนนี้นะครับทีนี้เสร็จเรามาดูกันทีละ step อย่างแรกก่อนเนาะเออ step แรกนะครับ Keyword แรกที่เราจะดูกันจะเป็นดูเรื่อง intro เนาะ intro มา ขอดูหน่อยครับ intro ของชาวลัคนาราศีธนูครับ เขาจะเจอจะเจอจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ happy ไม่ happy ไงขอดูหน่อยครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ อืม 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 จริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้าง มีความเอ็นดูอ่ะ มันมันเหมือนแบบ เรากลับมาอยู่ในจุดที่ที่มันอะไรอะไรมันเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางทีเหมือนเหมือนเป็นเป็นปลาที่แบบโผล่พ้นน้ำอ่ะพ้นน้ำก็ตายป่าวะเออไม่รู้เลยแต่แต่มันหมายถึงว่าจากตอนแรกมันอึดอัดใจมากเลย ผมเห็นความอึดอัดความทึบความรู้สึกแบบ มันไม่เท่าที่คนอื่นเห็น คือคนอื่นจะเห็นว่าคุณก็ปกติดี แต่ผมเห็นว่าข้างในอ่ะมันมีบางอย่างสึกหรอนึกออกปะแต่ตอนนี้มันเริ่มกลับมาที่จะซ่อมแซมไอ้ความสึกหรอในหัวใจตรงนั้นน่ะมันกลับมาเป็นตัวเองที่ที่มี powerful แล้วก็ทรงพลังมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเอ็นดูคุณนะโดยเฉพาะเรื่องการเงินหรือว่าแนวทางการ trading เนาะรู้สึกว่าเป็นไปด้วยดีครอบครัวกลับมา support สนับสนุนเกื้อกูลกันหรือถ้าไม่ใช่ครอบครัวที่เป็นสายเลือดเดียวกันหมายถึงคนที่รักกันแบบเป็นครอบครัวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเอ่อระวังการมองโลกในแง่ดีมากเกินไปแล้วก็เรื่องหนึ่งที่ต้องระวังเลยนะคือแผลที่มองไม่เห็นครับระวังโรคซึมเศร้าหรือโรคทางจิตเวชอื่นๆแค่นั้นเลยมีสมาธิอยู่กับตัวเอง final state นี้ครับ intro ดีมากนะอืม นะประมาณนี้ครับเออก็น่าจะประมาณนั้นเนาะกับเรื่องรู้สึกว่าพวก trading พวกอะไรค่อนข้างเด่นใช่ไหมครับไพ่ใช่ทำตามอุดมการณ์ทำตามหัวใจตัวเองได้เลยมันจะพาเราไปได้ไกลจริงๆนะแล้วก็ อ่า keyword ตรงนั้นปล่อยไปพลังงานโดยรวมครับไพ่ พลังงานโดยรวมของเจ้าชะตาเป็นไงบ้างครับเราเห็นอะไรบ้าง เดินจนสุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง อืม ตีเป็นดีหรือเสีย อืม โอเค confirm อืม ได้เวลากำจัดจุดอ่อนอืมมันคือการเดินทางครั้งใหม่ของชาวลัคนาราศีธนูเนาะมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นในภาวะหัวใจมันเหมือน มันตั้งเสาได้อะถ้ามันเป็นเสาที่มีสี่เสาอะเมื่อก่อนชีวิตคุณมันจะเป็นสามเสาที่มันโคลงเคลงไปมามันมันไม่ใช่สามเสาแบบเก้าอี้อะมันเป็นสามเสาแบบที่ขาดแบบแล้วพอคุณเดินไปตั้งตรงนี้ปุ๊บแทนตัวเองเป็นเสาปุ๊บอีกเสาหนึ่งก็ล้มไปนึกออกปะแต่ตอนนี้สี่เสามันจะเริ่มสมบูรณ์ละมันจะมีความค้ำจูนซึ่งกันและกันแล้วมันจะไปได้ดีแล้วสมดุลชีวิตคุณจะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่มีการเดินทางไกลเกิดขึ้นครั้งนี้กำลังที่จะมันคือ finally state ในการแบบสลัดเรื่องไม่ดีเรื่องอะไรที่มันร้ายๆในหัวใจหรือรู้สึกว่าเฮ้ยเรารับมันไม่ค่อยไหวเลยอ่ะมันมันไม่ happy เลยกับสิ่งสิ่งเนี้ยมันกำลังจะหายไปมันกำลังจะจบลงผมเห็นเป็นอย่างนั้นนะอืมมันจะมีความ เดินไปข้างหน้าและมีความสุขตัวเองมากขึ้น sense จะละเอียดอ่อนมากขึ้นแล้วก็ค่อยๆแบบกลับมา happy ในหัวใจได้อะไรอย่างเงี้ยอืม บางคนอาจจะต้องลาจากกับเรื่องบางอย่างที่ก็ไม่ได้อยากลาจาก แต่ว่า มันคือชะตากรรม มันคือโชคชะตา มันคือการเดินทาง เราจำเป็นจะต้องทิ้งอะไรบางอย่างไปอะไรเงี้ย เพื่อที่จะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ดังนั้นระมัดระวังเรื่องการยึดติดในบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปเนาะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วมันมีแค่ตัวเราจริงๆนะที่จะพาเราอะไปถึงอ่า final state หรือว่าฝั่งฝันที่เราต้องการได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็มีเหมือนแบบว่าแค่แบบทำหน้าที่ของเราต่อไปเนาะผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีธนูอะทำถึงที่สุดแล้วดังนั้น ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ ก็ทำถึงที่สุดแล้วจะทำอะไรได้อีกนอกจากทำใจนึกออกปะ แค่นั้นเอง เต็มที่แล้วจริง ต่อมา อ่าฮะ สิ่งที่ผมเห็นต่อเนาะพลังงานโดยรวมไปแล้วเป็นเรื่องการงานครับภาพรวมการทำงานของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงสี่เดือนนี้เป็นไงบ้างครับไพ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่ครับผมเปิดเก้าใบเลยอืม อืม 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 เหนื่อย <laughs> พลังงานโดยรวมดีแต่เรื่องการงานการงานตึงเปรี้ยการงานเตรียมหัวใจไว้เลยเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะครับการงานผมบอกเลยเอ่อไม่ต้องพยายามอ่านไพ่ตามผมนะเพราะว่าผมอ่านไพ่ไม่เหมือนคนอื่นผมพูดตรงนี้ก่อนอย่างแรกสุดเนาะระวังการตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากเพราะตกกระไดพลอยโจรการถูกผลักไปทำบางสิ่งบางอย่างนะ หนึ่งนะงานที่คุณทำอ่ะมันมีคนที่จ้องจะ take credit take benefit มีคนที่จะฮุบผลประโยชน์ของเราสองผลประโยชน์ที่เราได้รับมามันไม่ครบถ้วนมันไม่เต็มหน่วยมันมีคนหารครึ่งหารตรงกลางไปสามมีเกณฑ์ในการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่มันคือกับดักมันคือแท็บเออขึ้นไปแล้วมันจะค่อนข้างใช้คำว่าพินาศผมเห็นเป็นความพินาศเพราะว่าไพ่พลังงานตึงจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าพูดเล่นมัน มันแบบ เนี่ยมันมันตึงไปหมดเลยอะนี่ขนาดมันลองเปิดไพ่เสริมเลยนะอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่า มีสองทางหนึ่งคือทนอยู่กับไปกับสองคือนี่คือยุทธวิธีที่เขากำลังบีบให้คุณลาออกมันจะมีการอ่าใช้วิธีการในการที่จะเหมือนแบบว่าผลักคุณไปเจอเรื่องราวบางอย่างในการทำงานแล้วมันคืออุปสรรคในการทำงานมากแล้วมันทำให้เราตัดสินใจที่จะลาออกออกมานะเรายังค่อนข้างเข้มแข็งมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจอยู่แต่ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแสนเหนื่อยมากอะไรเงี้ยบางคนที่ทำงานประจำมีโอกาสในการที่เขาว่าจะขยายขอบเขตในการทำงานคุณจากตอนแรกคุณทำแค่หน้าที่ A B C เขาจะเพิ่ม D E F เข้าไปก็เลยจะค่อนข้างเหนื่อยเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็อ่าฮะ ระวังการมองโลกในแง่ดีมากเกินไปนะกับคนที่เข้ามาหวังดีต่างๆอะไรเงี้ยอ่านรายละเอียดสัญญาดีๆหนังสือสัญญาบางอย่างมันจะเหมือนแบบว่า ค่อนข้างที่จะแบบแบบขัดแย้งในตัวมันเองเนี่ยหรือจะเป็นสัญญาที่ไม่ยุติธรรมไม่มีความโอเคกับเราเนาะมีข่าวดีมากมายเรื่องงานเขาดูหน่อย อืม มีวิธีการในการแก้ไขหรือว่าทำยังไงให้การทำงานมันดูแบบเบาลงได้มั่งไหมอะมันดูหนักมากเลย ขอดูหน่อยครับวิธีการในการทำงานให้งานมันมันเบาลงมันเหมือนแบบว่าไม่ไม่หนักเท่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนาะ หนึ่งนะลดเรื่องความเครียดการปะทะกับหัวหน้างานหรือว่าอ๋อเขาเป็นคีย์แมนปะ ผมรู้ว่าคุณเกลียดคำนี้แต่ว่ามันจะมีคนคนหนึ่งในที่ทำงานที่เขาเป็นคนแบบจ้องจับผิดคนอื่นเก่งมากเขาจะ มีความละเอียดอ่อนอันล้นพ้นคนอื่นผิดหมดกูถูกที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เข้าใจว่าคุณไม่อยากเสวนาหรือว่าไม่อยากอะไรกับคนนี้แต่ ถ้าอยากให้ชีวิตสบายขึ้นต้องดึงเขามาเป็นพวกให้ได้หรือคุณต้องไปเป็นพวกเขาเออไปเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเราจะไม่ใช่จุดอ่อนที่เขากำกำจัดนึกออกปะมันมันเป็นมันเป็นชะตากรรมที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แต่ ในบางครั้งถ้าเรายังไม่มีอำนาจในการ อยู่ที่มากพออะไรเงี้ยเราก็จำเป็นจะต้องเข้าหาคนที่มีอำนาจมากกว่าเพื่อ เพื่อสู้ใน step ถัดไปผมพูดอย่างนี้ละกันอืมผมผมเห็นเป็นอย่างนั้นผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไปเฉลี่ยใครนะผมไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่หมายถึงว่า ต้องอยู่ให้เป็นฝืนใจหน่อยอะไรเงี้ยเออเขาเข้าใจมากๆเลยว่า มันต้องกัดฟันนะแต่ ก็เห็นปัญหาอยู่แล้วอะว่ามันยังไงมันก็ต้องทำอะครับ อืมประมาณนี้อ่ะแล้วในส่วนของวิธีการแบบทางธรรมอะครับมีแบบทำบุญอะไรแบบอยากแนะนำเพิ่มเติมไหม อืม ไปทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวรเนาะทำบุญถามว่าทำแบบเรื่องอะไรดีเออ ไปไปไหว้พระแม่อ่าสุรสวตีก็ได้นะครับก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาการให้ความรู้คนการสนับสนุนแบบเรื่องแบบบทข้อย่อความหรือว่าการแชร์ความรู้บางอย่างที่คุณมีอะไรเงี้ยแชร์ออกไปมันได้บุญเว้ยเออมันเหมือนแบบอาจจะแบบวิธีการง่ายๆเลยโน้ตฮาวในการทำบุญศูนย์บาทคือการแชร์สิ่งที่เรามีและเป็นประโยชน์ที่อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเออแชร์ออกไปครับมันได้จริงๆกับสอง น่ามีแค่นี้แหละทำร้ายล้างอุปสรรคแล้วก็ลดเรื่องความอารมณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงของตัวเราเองในการที่จะคิดพินิจพิจารณาอะไรบางอย่างไปเนาะการทำงานในสี่เดือนนี้ตึงมากๆอย่าลืมนะดูเรื่องเอกสารสัญญาดีๆอย่าไว้ใจคนง่ายมากเกินไประวังการถูกโกงผ่านเอกสารสัญญาได้รับผลประโยชน์ไม่ครบถ้วนจากคนกลางแล้วก็การถูกบีบบังคับให้ขึ้นไปรับตำแหน่งที่จะทำให้คุณไปสู่สภาพสภาวะที่มันเหนื่อยกว่าเดิมหรือไม่คุ้มค่ารวมไปถึงการถูกบีบให้ลาออกจากงานนะครับโดยที่เราไม่ไม่ได้แบบแฮปปี้ขนาดนั้นรวมไปถึงการที่ต้องอยู่ให้เป็นนั่นคือภาพรวมในการทำงานในช่วงสี่เดือนนี้ครับ หนักเนาะ <laughs> โอเค ต่อมาครับ เรื่องการเงินครับ การเงินของชาวลัคนาราศีธนูเป็นไงบ้างในช่วงสี่เดือนนี้ ขอดูหน่อย การเงินของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงสี่เดือนนี้เราเห็นอะไรบ้างครับไพ่แบบ happy ไม่ happy ไงขอดูหน่อย อืม อืมฮึบางคนจะถามว่าเรื่องงานกับเรื่องเงินไม่ไปไม่ไปด้วยกันหรอ คือบางคนงานไม่ดีกับเงินดี มันมันมีเงินมาหลากหลายช่องทางนึกออกปะเงินมันมันเข้าได้มากกว่าหนึ่งอยู่แล้วอ่ะฮะ ทีนี้เสร็จถามว่าการเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินหนึ่งคือคุณมีเกณฑ์จะลงทุนกับเรื่องของการศึกษาหรือว่าการจ่ายอะไรบางอย่างเพื่อแบบทำให้การศึกษามันส่งพลังมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนไป take course ไป take know how อะไรบางอย่างหา contact connection เพิ่มเติมคุ้มไหมในการไปลงไม่คุ้มครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ได้เห็นด้วยอ่าแต่ถ้าเกิดว่าจะแบบศึกษาเรื่องการอดออมแบบเรื่องการเงินโดยตรงอะไรคุ้มไหมก็ยังไม่เห็นด้วยอีกไม่ใช่ช่วงเวลาไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะเอาเงินไปลงทุนกับการศึกษายังไม่พร้อม ก็ถ้าจะเอาเงินไปลงทุนกับเรื่องศึกษาไม่เห็นด้วยไปเรียนแบบพวก ของฟรีใน YouTube หรืออะไรอย่างนี้คุ้มกว่าอืมนะตอนนั้นต้องต้องทำไปก่อนแล้วก็ อ่า ระมัดระวัง ระมัดระวังนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องความใจดีมากเกินไปจะทำให้ถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องการเงินหรือว่าคุณอาจจะมาเสียผลประโยชน์ไปเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเงินอันเนี้ยให้เขาก็ได้เนี่ยให้ไปอ่ะโดยโดยมันแบบละม่อมอ่ะเนาะรวมไปถึงอืม การเอาเงินไปเปย์คนอื่น แต่เข้าใจเหมือนจะเสียเงินให้กับการไปเปย์ใครสักคนหนึ่งอะที่แบบค่อนข้างแบบหลงไหลใครครั้งนึงตัวเขาเป็นการติ่งก็ได้นะแบบการเดินทางไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเงี้ยจะค่อนข้างเสียเงินค่อนข้างเยอะอะดูดิเงินมันแบบเหลือแค่แบบพอใช้เลยอะ <laughs> จากที่มันแบบพอมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เสร็จกับเรื่องของการเดินทางไกลในการเดินทางไกลเร็วๆนี้ที่จะถึงอะมีเกณฑ์ที่เดินทางไกลแล้วได้เงินหรือเสียเงินครับให้เขาดูหน่อย เสียครับ <laughs> มันเป็นการเดินทางไกลที่เอาเงินไปทิ้งอีกก้อนหนึ่งเนาะรวมถึงการลงทุนเพื่ออนาคตถามว่าช่วงนี้มีการลงทุนเพื่ออนาคตจะคุ้มไหมครับไอการลงทุนเพื่ออนาคตตรงนี้ก็ยังไวเกินไปอยู่ดีจริงๆสี่เดือนนี้ไม่ค่อยขยับอะไรกับเรื่องการเงินเลยเพราะมันมีแต่รายจ่ายออกไปอ่ะมันมันเห็นรายจ่ายเยอะอยู่นะเออค่อนข้างหดหู่พอสมควรเลยกับเรื่องการเงินนะครับที่อาจจะต้องเหมือนแบบว่าเรามาระวังโฟกัสตรงนั้นหน่อยเนาะแล้วก็ระวังทะเลาะคนอื่นเรื่อง เรื่องการเงิน <laughs> ระวังทะเลาะคนอื่นเรื่องการเงินอะไรไม่พอใจอะไรพูดดิเออ แต่ถ้าเขาพูดผมวิ่งนะ <laughs> นะครับผม รวมไปถึงมีการใช้เงินเนาะในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวบุคคลมีจะอีกทีนึงประมาณช่วงเอ่อช่วงเหมือนแบบต้นต้นสิงหาคมอ่ะมีเกณฑ์ที่จะมีเส้นทางการเงินสายใหม่เกิดขึ้นอ่ะฮะแต่พอมันมีเงินใหม่ก้อนใหม่เกิดขึ้นเข้ามาใช่ป่ะคุณอยากลงทุนอีกอะ <laughs> คุณอยากเอาเงินไป spend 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 ออกอะไรเงี้ยซึ่งไม่ work เลยไม่ work เลยผมพูดตรงนี้เลยนะว่าอย่าเอาเงินไปลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้จักมันนี้มากเพียงพอเพราะว่ารายจ่ายในช่วงสี่เดือนนี้ค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆนะมันชุลหุกไปหมดเลยอะเออมันมันดูแบบตึงๆอะคือมันอาจจะไม่ใช่รายจ่ายที่แบบเป็นก้อนแต่มันไม่เห็นเงินเก็บอะดิโอ้มันมีแต่จ่ายออกอะมันไม่ไม่มีแบบอะไรอะไรเงี้ยโอ้ถามว่ามีโชคลาภไหมขอดูหน่อย อืม confirm ใครที่คาดหวังว่าจะมีคนเอาเงินมาคืนให้ อย่าคาดหวัง <laughs> หรือถ้าได้มาก็ได้ไม่ไม่เท่าที่เราให้เขายืมไป เออ นะ ส่วนโชคลาภอ่ะ ผมมองว่า มีโชคลาภมีโอกาสได้อยู่ แต่ว่าไม่ใช่แบบโชคลาภที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะ เป็น ใช้คำว่าโชคลาภได้หรอ มันเป็นเหมือนการเจอเงินตามตู้เสื้อผ้า หรือว่าตามจุดที่เราไม่คิดมากกว่า มันจะมีเงินที่คุณลืมไปว่า เฮ้ย เรามีเงินก้อนนี้ด้วยหรอ อะไรเงี้ย ใช่ นั่นแหละ คือเงินที่คุณจะได้ นอกจากมาจากเรื่องการทำงานล้วนๆเลยครับ เรื่องงานเหมือนแบบว่าเป็น feeling be like แบบได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเออได้แบบทำงานเสริมแล้วแบบได้เงินค่า โอ ที อะไรเงี้ย จ็อบนรกแตกตรงนั้นมากกว่านะ โอ้ส่วนแบบโชคที่แบบเป็นลาภลอยแบบเป็นกิ่งขิงมาเลยอะไรเงี้ย ถามว่ามีไหมอ่ะขอ confirm ทีนึง ก็มีก็ได้พอได้อยู่ได้ทุกต้นเดือน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณคือวันที่หนึ่ง และหลังจากนั้นไปก็ค่อนข้างแบบมีความเสี่ยงแล้วเออ ก็เอาแต่พอดีพอดีนะครับ อย่าไปคาดหวังมาก เพราะว่าคนราศีธนูก็รู้ว่าตัวเองไม่ไม่ได้เด่นเรื่องอย่างเงี้ยนะ อืม เอามันเอาโชคไปลงกับอย่างอื่นอยู่พอสมควรนะคุณน่ะ ต่อมา เรื่องสุขภาพครับ อ๋อ วิธีการเสริมดวงเรื่องการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีธนู อืม อืม อ่าฮะ อืม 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 เอางี้ เปลี่ยนคำถามใหม่ อืม อืม โอเค ไปทำบุญกับผู้ที่พิการทางด้านเท้า เออ ด้านการเหมือนแบบว่า เอ่อ พวกเหมือนแบบว่าที่แบบมีพิการทางด้านแบบการเดินเหินอะไรเงี้ย ไม่สะดวกอะไรเงี้ยครับ ไป ไปอย่างนั้นได้นะ อันนั้นโอเคอยู่นะ work อยู่ครับ โอเค ในส่วนต่อมานะครับ สุขภาพและเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุ เมื่อกี้หมดแล้วเนาะเรื่องการเงินของเขา อืม การเงินของชาวลัคนาราศีธนูมีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมไหม เรื่องที่แบบถ้าแบบ เออ ตรงนี้แบบฟังเพิ่มเติมนิดนึงนะ อืม อือฮึ อืม อืม <laughs> ใจเขาบอกเขาว่าไงอะ โอเค อืม รู้ละ แล้วก็วิธีการในการที่จะ อยาก ถ้าอยากมันแบบไม่อยาก suffer เรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอยากให้ทำบุญกับศาสนสถานเก้าครั้ง เราไม่ได้จำกัดจำนวนเงิน แต่ว่าอยากทำเก้าครั้ง เก้าครั้งนะ เป็นตัวเลขนะ หลังจากทำเก้าครั้งแล้วก็อย่าลืมอุทิศบุญเนาะ กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัวเนาะ มันจะทำให้สถานการณ์การเงินของคุณมันดีขึ้นได้จริงๆนะ อืม มันมีจะมีประกาศแบบ มันจะเห็นได้ชัดอะ เป็นแบบเป็น official เลยว่า เฮ้ย สิ่งนี้แม่งมันเปลี่ยนตัวเราเองได้จริงๆนะ เออ ดังนี้ อันนี้เป็นทริคเฉพาะของชาวลัคนาราศีธนูเนาะ สำหรับเรื่องการเงินโดยเฉพาะนะครับ อืม ต่อมา สุขภาพและเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุ สุขภาพและเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุเป็นไงบ้างครับไพ่เราเห็นเป็นไงบ้างแบบ happy ไม่ happy ไงขอดูหน่อย กับเรื่องสุขภาพและเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุ อืม มีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุใหญ่ไหมครับไพ่มีเกณฑ์เกิดโรคภัยไข้เจ็บแรงๆไหม อุบัติเหตุใหญ่ไม่เห็นแต่โรคภัยไข้เจ็บ อืม หนึ่งคืออาการปวดศีรษะจะค่อนข้างรุนแรงมากขึ้น พวกไมเกรนอะไรเงี้ย เตรียมยาแก้ไมเกรนได้เลย จะมีความเครียดเกิดขึ้นตรงนี้มากๆ สอง เจ็บขาข้างขวาหรืออุบัติเหตุกับขาข้างขวาที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นภาวะเครียดจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ จะมีช่วงประมาณ เอ่อ เกือบๆกลางเดือนสิงหาคม ที่จะต้องระมัดระวัง มีการจบความสัมพันธ์กับใครบางคน ในที่นี้อาจจะมาถึงแค่คู่รักนะ แต่มันมีการจากลาอะไรเงี้ย ถามว่าเป็นการจากเป็นไหม ใช่ เป็นการจากเป็น คือจบความสัมพันธ์เพราะอีกฝ่ายเลือกที่จะแบบแบบไม่ไปตอบเราแล้วเขาโกรธเราเนาะ ซึ่งจะทำให้คุณแบบใจมันสลายอ่ะ เออ หัวใจมันเจ็บมากๆเลยอะไรเงี้ย นอกนั้นสุขภาพกายใจแข็งแรงถึกทนมาก อืม แต่ดูเรื่องประกันสุขภาพการชีวิตหน่อยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้พูดอะไรก็คือมันดีมันดีมันดีจริง หมายถึงว่าเรื่องสุขภาพอะ ไม่ไม่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพคือแบบฟรีมากๆทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พลังงานค่อนข้างดี บางทีมันคลิกไปด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย มันมีแค่สุขภาพกายกับ เอ่อ สุขภาพกายหายห่วง สุขภาพใจที่ต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะ ในช่วงเวลานั้นตามที่บอกไปนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะกับเรื่องสุขภาพ เพราะว่าไม่มีอะไรพูดเยอะครับ นี้เสร็จมาถึงหัวข้อยอดฮิต เรื่องความรักนะคะผม ความรักคนโสดและคนมีคู่ อืม คนโสดครับ เป็นไงบ้างสถานการณ์เรื่องความรัก เกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ happy ไม่ happy ไงขอดูหน่อย อืม ต้นร้ายปลายดี เดือนพฤษภามิถุนา จนไปถึงแบบเกือบกลางกรกฎาไม่ต้องไปคาดหวังอะไร <laughs> เรื่องความรัก ไม่ดีเลยอ่ะ เออ มันเหมือน มันเหมือนคุณไม่ชอบใคร คุณจะชอบแบบรักเขาข้าวเหนียวนึ่งข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนต้องโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักก่อนอะไรเงี้ย นึกออกปะ แล้วคนที่มาชอบคุณก็มีไหม มี แต่เขาจน คุณก็เลยไม่ชอบเขา คุณเห็นปัญหาอยู่แล้วว่าคุณไม่ชอบคนจน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดนึกออกปะ แต่มัน แล้วทำไงอ่ะ ก็คนที่คุณไม่ชอบเขา เขาเป็นคนบ้างานเลย นึกออกไหม มันก็ต้องพยายามไฟพยายามพิสูจน์หน่อย หนึ่งเนาะ จะมีสถานการณ์อย่างนี้คือคุณไปชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบคุณสอง คนที่คุณไปชอบคนบ้างานมาก หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องบ้างานเอง โฟกัสเรื่องงานก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็สาม ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการที่เหมือนแบบว่ามีคนที่อาจจะฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยมาชอบเราแล้วเราแบบไม่ happy ด้วยสี่อย่าไปหาคบกับใครมั่วซั่ว อย่าไปให้ความหวังใคร เพราะแค่แบบรู้สึกว่าเออสงสารเขาอะไรเงี้ย มันต้องพิสูจน์ตัวเองหน่อยห้าระมัดระวังการพยายามมากเกินไปเรื่องความรัก แล้วก็หกในช่วงเดือนเดี๋ยวนะ พฤษภามิถุนากรกฎาต้นกรกฎาคมคนที่คุณคุยด้วยจะมีเกณฑ์ที่จะ คุยพร้อมกันหลายคนในวันเดียวกันเขาเป็นคนเจ้าชู้เนาะแล้วก็ ตั้งแต่กลางกรกฎาคมเป็นต้นไปมีโอกาสในการได้เจอกับคนที่ค่อนข้างเขาเป็นคนรูปร่างตัวเล็กจะตัวเล็กกว่าเราไหม ใช่เป็นคนตัวเล็กกว่าเราทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินใช่ไหม ใช่อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือมีการ trading มองเรื่องความรักเป็นเรื่องการลงทุนระยะไกลคนคนนี้จะให้ value กับเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนการลงทุนในหุ้นสักตัวหนึ่งที่มีแนวโน้มในการเติบโตดังนั้นเขาจะไม่ค่อยแบบ อีนางขันขอบกับเรื่องความสัมพันธ์เท่าไหร่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเออก็มีก็ได้นะแต่ไม่มีฉันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสในการเจอกันเพราะเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำมาให้เจอกันก็เป็นไปได้เหมือนกันอ่ะฮะซึ่งก็ถือว่าก็โอเคนะก็ดูเป็นความรักที่ดีนี่โอ้มันจะได้ happy ครับมีโอกาสในการเป็นแฟนกันใช่ไหม อืม มีปัญหาหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือความที่เขาเป็นคนที่กว้างขวางมี contact เยอะจะทำให้คนเข้าหาเขาเยอะระมัดระวังเรื่องความหึงหวงโดยใช้เหตุเพราะว่าเขาไม่ชอบคนที่หึงอะไรที่มันไร้สาระหรือแบบไม่ไม่ใช่เหตุอะไรเงี้ยเออมันมันจะเหมือนแบบไม่เอาเลยจะไม่เอาที่แบบไม่เอาเลยแบบขอแบบ bye bye แล้วกันจากสภาวะสภาวะตรงนั้นนะนะ แล้วก็ อืมมีอะไรอีกอะมีอีกอย่างอื่นไหม ใช่ก็จะเป็นพวกแบบนายหน้าหรือว่าลงทุนเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ที่ดินคอนโดก็ได้นะก็ ก็ทำงานกับเงินเนาะดังนั้นก็ต้องรวยค่อนข้างเป็นคนเก็บเงินเก่งแล้วก็ดูมีอารมณ์เป็นความรักที่ดีแต่ว่าช่วงแรกจะต้องฝืนใจอดทนไปก่อนนะครับก็สรุปโดยรวมความรักดีแต่จะไปดีช่วงปลายเอ่อประมาณแบบสิงหาคมเป็นต้นไปเรื่องความรักอะคาดหวังได้แต่นอกก่อนหน้านั้นไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะนี่เสร็จมาดูความรักคนมีคู่ครับในสี่เดือนนี้ความรักของคนมีคู่เกิดอะไรขึ้นบ้างครับไพ่ ความรักของคนมีคู่ในช่วง สี่เดือนนี้เป็นไงบ้างอู้เกิดอะไรขึ้นเอ่ย อืม สำหรับคนมีคู่นะครับ อย่างแรกสุดเนาะ เอ่อ มันมีเกณฑ์ที่มันอยู่ห่างกันมา ผมมีความรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีธนูกับแฟนคุณหรือว่าคุณมันมีแบบแบบมันมีเรื่องของระยะห่างเข้ามาหากันอะไรเงี้ย พอมันมีความห่างมันมีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่แอบคุยกับคนอื่น ผมพูดได้คำนี้เลยนะ ใช้คำว่าแอบคุยได้เลยใช่ มีการแอบคุยกันเกิดขึ้น ถามว่าเกิดขึ้นหรือยัง ใช่ครับ เกิดขึ้นแล้ว ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ก็ลองเช็คดูแล้วกันนะครับ อืม มีการแอบคุยกันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จริงๆคุณอาจจะรู้ด้วยซ้ำ แต่คุณก็อาจจะเหมือนแบบมองข้ามไปหรือว่าคุณอาจจะเหมือนแบบพยายามแบบมองแบบอะไรกับหูกับตาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องระมัดระวังเนาะ เพราะว่า ความที่เป็นคนที่รักใครแล้วก็ค่อนข้างรักจริงจัง แทบจะใช้คำว่าบูชาในความรักก็ได้ บูชาที่นี่คือหมายถึงว่า คุณรู้สึกว่าคุณรักแบบมีสตินึกออกปะ แต่ในสายตาคนอื่นที่มองเข้ามาคือคุณเป็นคนคลั่งรักเว้ย คุณเป็นคนที่แบบอาจจะแบบ too much โดยที่แบบตัวเองไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ ไว้เสียงแหบสุดๆเลย นะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเนาะ ต้องโฟกัสตรงนั้นหน่อยกัน มันแบบมองใครบางคนดีมากเกินไปนะครับผม รวมไปถึง อย่ารีบร้อนในการทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะ ถามว่าจะมีเกณฑ์ในการเลิกกันไหม ไม่เลิก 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 เพียงแต่มันจะต้องมีการกลับมาจูนคุยกันใหม่ครั้งหนึ่ง พฤษภาคมช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดปัญหา มิถุนายนเป็นช่วงในการที่เหมือนแบบว่าดูว่าเฮ้ยต้องเคลียร์กันยังไงและเคลียร์ได้ไหม ซึ่งจะเคลียร์ได้ กรกฎาคมกลับมารักกันเหมือนเดิม แต่มีการประหยัดคำพูดมากขึ้น หรือมีการเหมือนแบบคุยกันน้อยลง แล้วก็สิงหาคมนะครับ มีการปรับความเข้าใจกันเรื่องเซ็กส์ ใช่ครับ ใช่ครับ เรื่องเซ็กส์ทำให้คุณทั้งคู่กลับมารักกันได้มากขึ้น เพราะว่ามันเหมือนมันมีความต้องการบางอย่างในเรื่องเซ็กส์ที่มันขาดขาดเกินเกิน แล้วก็ตอนแรกก็ไม่กล้าคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าสุดท้ายพอมันแบบเปิดอกคุยกัน คุยกันในเรื่องเนี้ย ก็เลยกลายเป็นว่า อ๋อ โอเค เข้าใจว่าความต้องการของเขา เขาต้องการอะไร เราต้องการอะไรแล้ว มันตึ๊ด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 ลงตัว ก็เลยกลับมาคบกัน ก็ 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 ก็โอเคนะ ก็ไม่แย่ ไม่แย่สำหรับผมอาการไม่เลิกกันอะ แม่งเป็นเรื่องที่ดีแล้ว แต่ว่าก็ไปจัดการเคลียร์เองแล้วกันเนาะ เรื่องการ แอบไปคุยกับใครเนาะ สรุป keyword นะครับ อ่า ในช่วงสี่เดือนนี้เนาะ ตอนต้นเดือนมากเลย แต่ว่ามันจะไปดีขึ้นในช่วงปลายเนาะ มีโอกาสไปไหว้พระตรีมูรตินะครับผม แล้วก็พยายามกดข่มความรู้สึกด้านที่ไม่ดีไว้เนาะ อย่างที่บอกไปเราพยายามแบบแนะนำ trick หลายๆอย่างไปแล้วในการแบบทั้งเรื่องการทำบุญในแต่ละช่วงแต่ละ phase หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ คำแนะนำพิเศษที่อยากบอกเขาครับ ทั้งทางโลกและทางธรรม ก่อนจบคลิปนี้ไปครับ อยากบอกว่าอะไรบ้างครับ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู เป้าหมายมันยิ่งใหญ่มาก สิ่งที่คาดหวังไว้มัน goal มันใหญ่มาก ดังนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คุณจะเจอกับความยากลำบากหรือความทรมานในการแบบไปถึงอะไรเงี้ยนึกออกปะในการแบบไปถึง career path ตรงนั้น แต่ว่าฝันในที่สุดแต่สุดท้ายคุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณเลือกกับความตั้งใจหรือความพยายามของคุณเนาะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นโดยไวแต่มันจะเป็นไปได้จริง ที่ต้องทำคือการสร้างความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นจริง ในการเดินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมอืมนะ ให้ความรู้กับเรื่องของคุณค่าการศึกษาเยอะๆนะ วันนี้เจนรบกับไพ่นะครับ ก็น่าจะมีเรื่องที่ต้องบอกนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากรบกวนทุกคนนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ แล้วก็ฝากกดรีทวิตเป็นกำลังใจให้เจนรบด้วยนะครับ และเจนรบจะทำเป็นเวอร์ชันที่เป็นภาษาพิมพ์ออกมาเนาะ รวมไปถึงใครที่อยาก donate donate ได้เลย ใครที่อยากมาคุยกันมาคุยได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพิจารณาเรื่องการเปิดคิวด่วนในเร็วๆนี้ <laughs> แต่ก่อนหน้านั้นมาจองกันได้นะ คิวเดือนนี้ยังเหลืออีกสองคิวนะครับผม แล้วก็เดือนหน้านะครับ จะเป็นเดือนสุดท้ายที่เจลบจะรับสำหรับครึ่งปีแรกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนเจ็ดเจลบจะต้องไป heal ครับผมต้องไป healing ประจำปีเนาะในการแบบแบบไปเติมถังมานาให้กลับมาแข็งแรง แล้วก็ดูดวงให้ทุกคนได้ต่อนะครับผมวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมกราบสวัสดีแล้วก็ฝากอ้อมอกอ้อมใจไว้ด้วยเนอะพ่อแม่พี่น้องฝากแชร์คอยเด้อสวัสดีเจ้าทำไมมันเอามารวมกันนะ